เฮ้ย นึกไม่ออกอ่ะเอาอะไรลงเพจดีอะ
อืมเอาข่างปองดีไหมคะมันเป็นของกินเล่นไทยใหญ่ด้วย
ก็ดีนะทำไมถึงเลือกข่างปองอ่ะ
อืมมีความหลังนิดหน่อย
ไหนลองเล่ามาสิ
นี่นะคะครูมีเพื่อนใหม่จะมาแนะนำให้พวกเรารู้จักนะคะอาขอเชิญเพื่อนใหม่ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน เราชื่อแป้งนะฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
นักเรียนคะวันนี้นะคะครูมีงานจะให้นักเรียนทำครูจะให้นักเรียนนะคะแบ่งกลุ่ม ห้าถึงหก คนนะคะโดยให้แต่ละกลุ่มไปหาข้อมูลของอาหารพื้นบ้านของเราก็คืออาหารไทยใหญ่ซึ่งแต่ละกลุ่มนะคะห้ามทำอาหารซ้ำกันนั่นเองแล้วหลังจากนั้นให้นักเรียนถ่ายเป็นรูปภาพหรือวิดีโอส่งข้อมูลอาหารมาให้ครูโอเคไหมคะ
โอเคค่ะ
สวัสดีเราใบเฟิร์นนี่สินคนนี้ซีซี่
เราชื่อนายนะส่วนนี้บาส
แป้งอยู่กลุ่มเดียวกับเราไหมกลุ่มเราขาดคนพอดีเลยมีอยู่ห้องนี้แหละ
อืมได้ดิ
โอเค
แล้วพรุ่งนี้จะไปไหนกันล่ะกลุ่มอื่นเข้าตลาดไปแล้วอ่ะ
เอางี้งั้นไปหนองจองคำกันไหมแป้งเคยไปหนองจองคำยังอ่ะ
อืมเรายังไม่เคยไปเลยอ่ะ
โอเคงั้นไปหนองจองคำกันอาหารไทยใหญ่เพียบ แป้งแป้งจะไปหาอะไรกินเลยไหมอ่ะ
อืมก็ได้นะหิวแล้วเหมือนกัน
โอเคไป
อ้าวแป้งทำไมมาอยู่คนเดียวล่ะคนอื่นอ่ะ
อืมคนอื่นน่าจะไปเดินเล่นกันแถวนี้แหละมั้ง
อ๋อ งั้นไปเดินเล่นกันไหม
อืม
อ่ะนี่ข่างปอง
คืออะไรอ่ะ
อืมมันเป็นขนมกินเล่นของคนไทยใหญ่อ่ะ น่าจะทำมาจากหัวหอมแล้วก็หัวปีอ่ะแป้งลองกินดูไหม
อืม ก็อร่อยดีนะ ว่าแต่ข่างปองเนี่ยใช้ผักอะไรทำก็ได้เลยเหรอ
ใช่ก็จำพวกมะละกอหรือ ผักทั่วไปอ่ะแป้งทำไมเหรอแป้ง
เออสิน สินว่าเราเอาข่างปองมาทำหัวข้อรายงานเราดีปะ
เฮ้ยก็ work นะแป้ง
อืมแต่ว่าเรายังไม่รู้วิธีทำเลยอ่ะเราอยากรู้วิธีทำด้วยดิ
งั้น มาทำข่างปองบ้านเราไหมเดี๋ยวเราชวนเพื่อนมาด้วย
อืมเอาดิ สิน
เดี๋ยวแป้งเข้าไปในบ้านก่อนเลยนะเราเตรียมของให้ละ
อืมโอเค
เออแป้งถ้าหั่นเสร็จแล้วเอาใส่ในน้ำนะขอเป็นชิ้นเล็กๆประมาณนี้ได้ไหมเนี่ย
อืมได้ได้ได้
อ่ะเสร็จละ
อย่าลืมถ่ายรูปส่งครูด้วยนะ
โอเคเดี๋ยวเราถ่ายเอง
อุ้ยน่ากินเหมือนกันนะเนี่ย ฮัลโหลค่ะแม่ ค่ะ
เดี๋ยวแป้ง
หืม
คือ เรามีอะไรจะบอกอ่ะ
เออศิลป์พอดีว่าวันนี้เราต้องรีบกลับแล้วอ่ะแม่เรามารอรับแล้วไว้เราค่อยคุยกันวันหลังนะ
โอเค
ซีนมาตากผ้า
แม่เอาผ้าไปซักเหรอ
เออศิลป์
ว่า
แป้งย้ายไปเรียนที่อื่นแล้วนะ
อ้าว เหรอ
เออแต่หนูอ่ะลืมรสชาติข่างปองไปแล้วนะพี่
เอาเหรอ เดี๋ยวพี่ให้น้องพี่อะซื้อมาให้
เฮ้ยเอาค่ะดีเลย
ตอนเช้าอะน้องพี่มาบรรจุที่นี่อายุก็พอกับเราเลยนะ
อ๋อค่ะแล้วเริ่มงานวันนี้เลยไหมคะ
ใช่ใช่ใช่วันนี้แหละ
ข่างปองมาแล้วครับ
อ้าว มาแล้ว
ผมสินครับ